อัปเดตเรื่องร้อนของเชลซี หลังจากที่ทีมเพิ่งสร้างความฮือฮาในตลาดนักเตะ ด้วยการคว้าอเลฮานโดร การ์นาโช ปีกดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินา มาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดีลนี้ปิดจบที่ค่าตัวรวมเกือบ สี่สิบ ล้านปอนด์ พร้อมเงื่อนไขส่วนแบ่งการขายในอนาคตอีก สิบเปอร์เซ็นต์โดยการ์นาโชเซ็นสัญญายาวถึง เจ็ด ปีเต็มกับสิงห์บลู หลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ ก็ได้ออกมาเผยความรู้สึกสุดพิเศษว่า การย้ายมาสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับหัวใจเขาเลย เพราะตั้งแต่เด็กๆ เขาคือแฟนเชลซีตัวยงอยู่แล้ว การ์นาโชกล่าวแบบตรงไปตรงมาว่า นี่คือก้าวใหญ่สำหรับผม สถานการณ์ของสโมสรเหมาะสมกับการพัฒนาอาชีพของผม ผมเคยดูพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ยังเป็นเด็ก แล้วผมชอบเอเดนอาซาร์มากๆ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเชียร์เชลซีตั้งแต่เล็ก เขายังยกตำนานเบอร์ สิบ อย่างเอเดนอาซาร์เป็นแรงบันดาลใจสำคัญ พร้อมตั้งเป้าเดินตามรอยซูเปอร์สตาร์ชาวเบลเยียมให้ได้ โดยบอกว่า อาซาร์คือจุดอ้างอิงของผม เราเล่นในตำแหน่งเดียวกัน และผมอยากเล่นให้ได้ใกล้เคียงเขามากที่สุด การย้ายทีมครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความตื่นเต้นให้แฟนสิงห์บลู แต่ยังทำให้หลายคนจับตามองว่าการ์นาโชจะปรับตัวเข้ากับระบบใหม่ และกลายเป็นอาซาร์คนต่อไปของเชลซีได้จริงหรือไม่ เพื่อนๆคิดว่าการ์นาโชจะสานตำนานปีกซ้ายแห่งสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อจากอาซาร์ได้หรือเปล่า หรือว่านี่จะเป็นแรงกดดันที่หนักเกินไปสำหรับเขา แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ